ไม่มาสายตังมาสายทำไมคิดว่ามันโคร้ย์อะไรก็ได้หรอใช่ๆนี่แหละชีวิตผมครูไม่ครูประชัมของพเกเ่อนนะทำไมให้เก็บครูด,ด้วยโอ้ยลำคัญโอ้เนางคัน,น,น,นทแทนไทยพาไปห้องน้ำหน่อยไปไปกัน อิ่มเรื่องชวยแล้วทำไมไม่ขอโทษวะมีมารยาทปะใช่มารยาทกกูก็เด็กของกูอยู่ดีก็มึงอะมาขวางทางเออใช่มึงมาทำไมอ่ะขวางทางกูเลยก็มึงไม่แหลกขวางทางกูเนาะเออใช่แล้วมาบอกคนอื่นขวางทางโง่แล้วทำไมกูกูไม่ขอโทษแล้วกูมึงแจ้งตำรวจเหรอเริ่มแจ้งดีแย่แน่จริงหรอไอ้สัตว์ถ้าทเป็นเถ็กอย่างมันจะต้องโง่ไปแม่จะไปเรียนอะไรหรอ อืมไม่ได้จรินเหรอทม่ได้แต่กไปแค่สองนั่นเองจะัไพี่ลีพี่สองตรวนั่นโคตรจะลีอแมาบู่สิวันนูกเป็นไปเด้ไม้บอกเลยหรอแถมส่บวันนี้ด้วยสุดท่ายคิดไปบอกครู คนที่มาจากคุประชันลรวก็เคยมีขาเพื่อนแขมแ,แล้วสุญนี้ก็เรื่องของพวกผมหรือเปล่ากอก็ป <c oughs> ลอดลของพวกผมอ่ะคักน้นครูจะรายงานพิการให้ผู้ปกครองพวกเธอ อิ่ไม่ทแบบนั้นจริงหรอการสังานนี้แม่ไม่เคยสไม่เคยสอนคัาเท่ยังหรอเ็นผู้ชายก็คือบุหและเแม่ไม่โอเคเลยนะแม่เล็งมากัไม่ต้องมาให้แม่เห็นหน้าอีกออกไปไหนไหนก็ไปไม่ผมไม่อยู่แล้ว Dia punya tai.